สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้หัวข้อที่สำคัญและพลาดไม่ได้เลยนะครับ หัวข้อของเราวันนี้คือ people management in digital age ครับ การบริหารจัดการคนในยุคดิจิตอลนั้นจะมีสาระสำคัญอย่างไร และมีเทคนิคอย่างไร วันนี้ห้ามพลาดครับ รูปแบบการบริหารจัดการคนในอดีตจนมาถึงปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปมากนะครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หลักการบริหารคนในยุคดิจิทัลครับว่าเราต้องตระหนักรู้หรือรู้อะไรบ้างครับเพื่อจะให้การบริหารคนในยุคนี้ประสบความสำเร็จครับ หัวข้อแรกที่เราจะไปพูดถึงคือเรื่องของ people awareness นะครับแน่นอนครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการคนในยุคนี้ เราต้องทำความเข้าใจ 5 เรื่องนี้ให้ได้ก่อนครับ อย่างแรกคือเราต้องทำความเข้าใจครับว่าแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างครับ ฉะนั้นการใช้รูปแบบเดียวในการบริหารจัดการคนทุกกลุ่มจึงใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ ข้อที่ 2 ครับ ที่มาและแรงจูงใจของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันครับ หากเราจะจูงใจให้คนทำอะไรสักอย่าง เราจึงใช้แรงจูงใจที่เป็นสากลไม่ได้ครับ มันควรเป็นแรงจูงใจที่เฉพาะเจาะจงของแต่ละบุคคลครับ อันที่ 3 ครับ เราต้องเชื่อก่อนครับว่าคนทุกคนนั้นมีศักยภาพซ่อนอยู่ครับ เพียงแต่อาจจะถูกจำกัดจากสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมในการทำงานครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เกิดจากบุคคลหรือหัวหน้างานครับ ที่เขาไม่ได้แสดงความสามารถออกมาได้เต็มที่นะครับ ฉะนั้นครับ คนที่บริหารจัดการคนในยุคนี้ต้องดึงเอาศักยภาพของคนออกมาให้มากที่สุดครับ ข้อที่ 4 ครับ ถ้าคนมีส่วนร่วมเขาจะเอาใจลงมาเล่นด้วย หมายความว่าอย่างไรครับที่ผ่านมาในอดีตเราอาจจะเน้นคำสั่งมากเกินไปครับ คนไม่รู้สึกมีส่วนร่วม เขาจึงไม่ได้เอาใจมาใส่กับงานอย่างเต็มที่ครับ วันนี้ครับถ้าเราสร้างการมีส่วนร่วมได้ คนจะมีแรงจูงใจแล้วสร้างผลงานได้ดีขึ้นครับ ข้อที่ 5 ครับ ข้อสุดท้ายครับ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงของคนคือการเปลี่ยนแปลงจากภายในครับแน่นอนว่าภายในคือเรื่องของความรู้สึก ภายในคือเรื่องของทัศนคติ ฉะนั้นครับ ถ้าจะเปลี่ยนคนต้องเปลี่ยนที่มุมมองความคิด เปลี่ยนที่ความรู้สึกของเขาจากภายใน จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภายนอกอย่างยั่งยืนครับ ย้ำนะครับ 5 ข้อนี้หรือ 5 people awareness นี้ หัวหน้างานหรือนักบริหารคนต้องรู้และทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะทำให้การบริหารคนจากนี้ไปประสบความสำเร็จครับ จากที่ผมได้เกริ่นไปครับ ในอดีตวิธีการบริหารจัดการคนของเราเนี่ยอาจจะพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับ คือ direction control follow คืออะไรครับ เมื่อก่อนเราสั่งงานครับ สั่งเสร็จก็ไปควบคุมครับ ควบคุมเสร็จแล้วก็ไปติดตาม ติดตามเสร็จก็มาสั่งใหม่ สั่งใหม่เสร็จก็ควบคุมต่อ แล้วก็ไปติดตามต่อ วนเป็นลูปแบบนี้ครับ สิ่งที่เราเห็นแล้วเราได้คือผลลัพธ์ครับ แต่เวลาเนิ่นนานผ่านไป การเติบโตทางศักยภาพของคนมันเห็นได้น้อยมากแล้วเห็นไม่ชัดเลยครับ ฉะนั้นวันนี้หมดยุคการบังคับหรือการสั่งแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว มันจะเข้าสู่ยุคการยอมรับหรือสร้างการมีส่วนร่วมจากนี้เป็นต้นไป ไม่ใช่สิครับ ตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมา ฉะนั้นครับวันนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นการ empowering ครับ คือการให้อำนาจครับ คือการมอบความเชื่อใจ คือการให้อิสระทางความคิดให้คนได้มีส่วนร่วมกับเรามากๆครับ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือ accountability ครับ เขาจะมีจิตสำนึกความรับผิดชอบ โดยไม่ต้องรอคำสั่ง ฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปการให้อำนาจ การให้คนมีส่วนร่วม จะสร้างความตระหนักถึงความรับผิดชอบในบุคคลนั้นด้วยครับ ฉะนั้นครับหยุดใช้อำนาจเริ่มใช้คำถามครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับว่าการบริหารคนจากนี้ไปจะ one size fits all ไม่ได้แล้วคำว่า one size fits all คืออะไรครับ คือการที่เราใช้รูปแบบเดียวกับการบริหารคนที่แตกต่างหลากหลายแต่ละรูปแบบ แน่นอนว่าโอกาสประสบความสำเร็จในยุคนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ หรือเกิดขึ้นน้อยมาก ฉะนั้นการบริหารคนควร tailor make ครับ คือออกแบบเฉพาะแต่ละบุคคลครับ ฉะนั้นถ้าเราจะออกแบบวิธีการบริหารจัดการคนแต่ละบุคคลได้ เราต้องทำความเข้าใจคนก่อนใช่ไหมครับ ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจเอา generation มาเป็นตัวตั้งแล้วแบ่งพฤติกรรมของคนครับ ยกตัวอย่างเช่น generation B ใช่ไหมครับ ที่มีความทุ่มเทอดทนนะครับ แล้วก็สู้งานทำเพื่อองค์กรนะครับ Generation X นะครับที่เน้นเรื่องความมั่นคงความก้าวหน้าในการทำงานครับและสนใจเรื่องของผลตอบแทนที่ยุติธรรมนะครับ Generation Y เนี่ยที่อาจจะต้องการความยืดหยุ่นในการทำงานนะครับชอบมีออฟฟิศที่ทันสมัยนะครับอาจจะได้ยินคำว่า work life balance ก็กับคน Gen Y นี่แหละครับแล้วก็คน Gen Z นะครับหรือ Generation Z ที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่รักอิสระอาจจะไม่ชอบอยู่ในกรอบ ไม่ชอบถูกการบังคับเท่าไหร่นะครับแล้วชอบหาอะไรใหม่ๆ แล้วก็จะทำอะไรก็พึ่งเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ เราจะเห็นว่าไลฟ์สไตล์ของคน 4 เจนนี้แตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะเริ่มต้นจากเอา generation เนี่ยนะครับมาเป็นตัวตั้งแล้วก็ค้นว่าคนแต่ละคนเนี่ยต้องการหรือมีรูปแบบแบบไหนนะครับ หรือปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีเครื่องมือทางจิตวิทยาที่พยายามแบ่งกลุ่มคนตามหลักบุคลิกภาพเอาไว้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MBTI นะครับ ไม่ว่าจะเป็น DISC นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นทางพุทธศาสนาของเราก็คือจริต 6 นะครับ ก็สามารถเอาเครื่องมือเหล่านี้มาแบ่งกลุ่มคนได้นะครับ ที่ลึกไปกว่านั้นก็คืออาจจะแบ่งกลุ่มคนตามไลฟ์สไตล์เลย เพราะแน่นอนว่าคนมันแตกต่างหลากหลาย แล้วมันยืดหยุ่นมากกว่าที่เราจะมา fix หรือมาสร้างหลักการครอบเอาไว้นะครับ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะคุยก็คือ เราต้องทำความเข้าใจคนแต่ละประเภทก่อน แล้วออกแบบวิธีการบริหารให้เฉพาะเจาะจงนะครับ เอาละครับ ผมจะขอพูด 4 พื้นฐานที่เราต้องทำให้ได้ก่อนทำให้เกิดขึ้นก่อนนะครับ ถึงจะทำให้การบริหารจัดการคนในยุคดิจิทัลนั้นประสบความสำเร็จอย่างแรกเลยครับ Climax ก็คือคุณต้องกลับไปสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มันเอื้ออำนวยต่อการที่พนักงานอยากทำงานและมีความสุขก่อนเลยนะครับ สภาพแวดล้อมนี้ผมขออนุญาตย้ำนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวตึกอย่างเดียว แต่สภาพแวดล้อมนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องของคนด้วยนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของสังคมที่เขาอยู่ด้วยนะครับ อย่างแรกคือ climax นะครับ อันที่ 2 คือ culture วันนี้เราต้องสร้างวัฒนธรรมในการทำงานที่ยืดหยุ่นนะครับแล้วตอบสนองต่อการเติบโตขององค์กรในอนาคตที่สำคัญต้องสอดคล้องกับการเปลี่ยนไปของโลกในยุคดิจิตอลด้วยนะครับคราวนี้วัฒนธรรมสำคัญอย่างไรถ้าจะตอบคำถามนี้ต้องตอบก่อนว่าวัฒนธรรมคืออะไรนะครับแน่นอนว่าวัฒนธรรมเนี่ยมี2ประเภทประเภทแรกคือ by design ประเภทนี้คือผู้บริหารเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ให้องค์กรของเขาต้องมีรูปแบบการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์แบบนี้นะครับอันที่2ก็คือ by default มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของนิสัยของคนที่อยู่รวมกันฉะนั้นครับบางครั้ง by default อาจจะเป็นวัฒนธรรมที่เป็นพิษ นะครับและส่งผลให้เกิดความไม่น่าอยู่ในการทำงานและผมเชื่อว่ามันจะส่งผลต่อการเติบโตของคนและองค์กรด้วยเนี่ยนะครับย้ำนะครับต้องกลับไปสร้างวัฒนธรรมที่สอดคล้องต่อการเติบโตขององค์กรแล้วสอดคล้องต่อการเปลี่ยนไปของโลกนะครับ อันที่3ครับคือเรื่องของ creativity ครับวันนี้เราต้องทำงานอย่างสร้างสรรค์ครับสิ่งที่เราเคยทำบางอย่างในอดีตเช่นการทำงานต้องทำตามคำสั่งเท่านั้นคนที่มีเงินเดือนสูงสุดคือคนที่ตัดสินใจเท่านั้น ผมเชื่อว่าวัฒนธรรมเหล่านี้ในอดีตเนี่ยจะทำให้การทำงานในอนาคตเนี่ยลำบากครับ creativity เนี่ยนะครับเราก็ได้พูดในคลิปในสัปดาห์ที่6นะครับซึ่งเราบอกว่าความสร้างสรรค์และนวัตกรรมนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในธุรกิจในอนาคตเลยและสุดท้ายคือเรื่องของ collaboration นะครับมันคือการมีส่วนร่วมครับ วันนี้เราต้องกลับไปทำให้กระบวนการต่างๆในการทำงานนั้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของคนทุกภาคส่วนมากที่สุดไม่ใช่แค่ส่วนร่วมทำนะครับแต่มีส่วนร่วมในความสำเร็จส่วนร่วมในการเรียนรู้และส่วนร่วมของความพยายามในการทำงานในกระบวนการต่างๆด้วยนะครับเอาละครับเมื่อเราสามารถสร้าง 4C นี้ให้เกิดขึ้นได้แล้วนะครับจากนี้ไปผมจะมาให้เครื่องมือหรือให้กรอบความคิดในการบริหารคนยุคดิจิทัลครับ อย่างแรกเลยคือจากนี้เป็นต้นไปเราต้องเริ่มในการที่จะสร้างการโน้มน้าวนะครับหรือ influence นั่นเองสร้างอิทธิพลเชิงบวกกับคนคนหนึ่งแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับการมีภาวะผู้นำนะครับถ้าคนทำงานหรือลูกน้องเนี่ยเชื่อใจเรานะครับมันจะส่งผลให้การทำงานนั้นราบรื่นแล้วมีประสิทธิภาพมากกว่าการรอคอยคำสั่งและทำตามคำสั่งอย่างเดียวนะครับงั้นขั้นตอนแรกคือเปลี่ยนจากคำสั่งเป็นการสร้างความเชื่อใจระหว่างกันนะครับและในขั้นที่2ใน step 1นะครับก็คือคุณต้องเป็นนักประสานงานครับจากเมื่อก่อนเนี่ยการที่เราลงไปจุกจิกจู้จี้หรืออาจจะเรียกว่าการบริหารแบบ micro management ในอดีตหรือการบริหารแบบหวังดีประสงค์ร้ายเนี่ยครับไม่ควรเกิดขึ้นแล้วหลังจากนี้เราต้องเปลี่ยนบทบาทของเราเนี่ยนะครับมาเป็นตัวช่วยประสานงานให้ลูกน้องสามารถทำงานกับหน่วยงานอื่นๆหรือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างคล่องตัวครับจากนั้นครับให้เราเน้นเรื่องการสร้างสัมพันธภาพหรือการสร้างความรู้สึกความผูกพันที่ดีต่อกันระหว่างทีมงานกับเรานะครับหรือเราเรียกว่า engagement นั่นแหละนะครับ แน่นอนว่าการสร้าง engagement เนี่ยมันจะทำให้ทีมกับเราเนี่ยเป็นปึกแผ่นแล้วแน่นหนามากขึ้นนะครับความขัดแย้งในทีมก็จะลดน้อยลงนะครับเมื่อความขัดแย้งลดน้อยลงเนี่ยเรื่องของผลงานเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเวลาที่เราจะขัดแย้งอ่ะมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับมันก็เวลาส่วนนี้เอาไปพัฒนาศักยภาพในการทำงานพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงานนะครับต่อไปครับเราจะไปดู step ที่2ครับเมื่อเราทำ step แรกได้แล้วนะครับใน step ที่2นั้นนะครับเราต้องเริ่มจากการที่ให้คนได้ริเริ่มด้วยตัวเองครับหมายความว่าเราไม่ได้เป็นคนที่บอกวิธีการทำงานอีกต่อไปแล้วนะครับเราต้องถอยบทบาทมาแล้วก็สนับสนุนหรือบอกผลลัพธ์ที่เราอยากได้ครับให้ลูกน้องหรือคนในทีมเนี่ยนะครับสามารถริเริ่มสิ่งนั้นได้เองเลยนะครับตั้งแต่กระบวนการแรกนะครับ จากนั้นครับในขั้นตอนที่2ของ step ที่2คือ collaboration ครับคุณจะต้องเป็นผู้นำที่สร้างการมีส่วนร่วมให้ได้นะครับหมายความว่าการมีส่วนร่วมนั้นต้องเกิดจากการที่เราต้องมาวางแผนก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยมีขีดความสามารถอะไรเขามีจุดแข็งอะไรนะครับแล้วจุดแข็งของเขาเนี่ยมีผล ดีต่องานในส่วนงานไหนนะครับจากนั้นครับเรามอบหมายงานให้เขานะครับให้เขามีส่วนร่วมกับกระบวนการนั้นมากๆนะครับไม่ควรให้ใครเป็นซูเปอร์แมนหรือเด่นเพียงคนเดียวแต่ทีมทั้งทีมต้องไปด้วยกันนะครับ ในขั้นที่3ของ step ที่2ก็คือการ enhance นะครับ enhance คือการยกระดับศักยภาพ หมายความว่าทุกครั้งที่งานจบนะครับเรามาเน้นให้คนนั้นได้เรียนรู้ดีกว่านะครับเน้นให้คนได้ยกระดับศักยภาพครับเราได้เรียนรู้อะไรจากงานงานนี้นะครับแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้นั้นจะพัฒนาการทำงานในอนาคตให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องถอยบทบาทจากการที่เป็นการควบคุมมาช่วยในการพัฒนาหรือยกระดับศักยภาพของคนนะครับต่อไปครับเราไปดู step สุดท้ายคือ step ที่3นะครับจำได้ไหมครับ step ที่2เราเริ่มด้วยจากการให้คนได้ริเริ่มด้วยตัวเองใช่ไหมครับจากนี้เป็นต้นไปเราจะ advance กว่านั้นคือ integrate ครับ integrate หมายความว่าวันนี้เราต้องทำให้ทีมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้เป็น super team ให้ได้นะครับเขาทุกคนเนี่ยมี trust มีความเชื่อใจกันมหาศาลเลยนะครับและพลังความเชื่อใจเหล่านี้มันจะขับเคลื่อนงานให้เกิดขึ้นต่อไปครับในลำดับที่2ของ step ที่3คือจากนี้ครับเราจะต้องเริ่มปล่อยแล้วก็ให้คนนั้นได้มีอิสระทางความคิดไม่มีกรอบใดๆเลยนะครับฉะนั้นต้องระวังว่ามันมีกระบวนการบางอย่างหรือมันมีวิธีการบริหารของเราบางอย่างหรือเปล่าที่จะไปกดกรอบความคิดของเขาเอาไว้และใน step ต่อไปเมื่อเขาคิดได้แล้วนะครับเราต้องให้อำนาจด้วยนะครับให้อำนาจในการที่จะตัดสินใจหรือขับเคลื่อนเรื่องนั้นเลยนะครับเราอาจจะมองในมุมของการบริหารจัดการคือการให้ทุนนั่นแหละนะครับพอเขามีความสามารถเขามีไอเดียแล้วนะครับให้ทุนเขาไปพัฒนาสินค้าหรือพัฒนาการบริการตัวนั้นเนี่ยให้มันกลายเป็นนวัตกรรมแล้วก็นำไปสู่ความสามารถในการแข่งขันขององค์กรต่อไปนะครับนี่คือ3 step ที่ผมพูดไปนะครับของ ICE Model หรือ Digital Management Frameworks นะครับกรอบบริหารคนในยุคดิจิทัลนะครับเอาละครับผมเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วลองนำไปปรับใช้ดูนะครับเปลี่ยนจากการสั่ง มาสู่การยอมรับครับแล้วอนาคตขององค์กรสดใสแน่นอนครับสวัสดีครับ